มีนายก มาเลเซีย ประธานอาเซียน นั่งเป็นประธาน ฝ่ายประเทศไทยก็ มี รักษาการนายก ไอ้ตัวอ้วนๆ ฝั่ง เผด็จการใหญ่ลูกเผด็จการใหญ่ของ เขมร ก็นายฮุนมาเน็ต พี่น้องตะโกนขึ้นมาบอกว่ามันพวกเดียวกัน อย่าว่าแต่พวกเดียวกันเลยครับ แม้แต่รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนายมาลิศ สมัยก่อนเป็นเลขาทักษิณ แต่ทักษิณไปไหนก็หิ้วกระเป๋าไป นั่นคือนายมาลิศ ถ้าคนอย่างนี้เราจะไว้ใจล่ะ หรืออีกอย่างนาย อันวาซึ่งเป็นประธานอาเซียน ตั้งใครไม่ตั้งไปตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษา และนำหน้าอย่างนี้เราจะเชื่อถือได้เหรอ แล้วมีใครอีกล่ะไอ้อ้วน ไอ้อ้วนพูดภาษาชาวบ้านก็ว่าไอ้ขี้ข้าทักษิณ ธรรมดาไปไหนมาไหนไปกับหมอมิง มาปีนี้แปลก เวลาอุ้งอิง แถลงข่าวเมื่อไหร่หมอมิงไปยืนอยู่ข้างๆไม่เสียดายศักดิ์ศรีความเป็นหมอเลยครับหมอมิง มันใช้ไม่ได้อะ ผมถามเลยแต่ณวันนี้ท่านผบ.ทบ.ประกาศกฎอัยการศึกแล้วใช่ไหม ภาคสองก็แม่ทัพภาคที่สอง ก็ประกาศอัยการศึกแล้วใช่ไหม ผมเนี่ยเคยถูกประท้วงเคยถูกจับ ในยุคสมัยคสช.เขาประกาศกฎอัยการศึก ผมกับชาวบ้านเดินขบวน เรียกร้อง ไอ้เงินค่านา คือกรมชลประทานจะไปสร้างเขื่อนทับที่นาชาวบ้าน ทับแล้วไม่จ่ายเงิน ชาวบ้านบอกว่า ผมถามว่าถ้าไม่เลิกเขาจับนะจับก็จับ มันนาเรา ผมเนี่ยขึ้นศาลทหารมาแล้ว ศาลทหารเนี่ยธรรมดาศาลพลเรือนมีอยู่3 ศาลใช่ไหม ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา ศาลทหารนี่ ศาลเดียวจบ คือเลยอยากจะบอกไปว่า รัฐมนตรีอ้วน ที่ใดมีการประกาศกฎอัยการศึก คนที่ใหญ่ที่สุดคือผู้ประกาศกฎอัยการศึก และนำหน้ายกคุณเป็น นายกรักษาการมีสิทธิ์อะไรไปเจรจา มันไม่มีสิทธิ์ ถ้าคุณไม่ได้ยินเดี๋ยวโฆษกกองทัพบกบอกว่า อยากเจรจาก็เจรจาไปทหารมีหน้าที่รักษาประชาชนรักษาอธิปไตยรักษาแผ่นดิน ไอ้พวกนี้มันโง่ไม่สำนึกด้วยนะ ขนาดนายทักษิณไปเห็นไหมล่ะ เห็นสุภาพสตรีเมืองอุบล จะเอาน้ำร้อนสาดเอา หน้าเป็นไก่ต้ม ทำที่ไปแจกเงินเอาไปคนละพันคนละพัน ต่อหน้านักข่าวสุดท้ายว่าเฮ้ยเธอเอาไปนะ300,000เอาไปแบ่งให้พวกเรา คำว่าพวกเราไม่ได้เป็นว่าพวกเสื้อเหลืองนะ เสื้อแดง วันนี้ก็จะไปพูดนะครับเสื้อแดงมันก็คือเสื้อแดงนั่นแหละ เสื้อเหลืองก็คือพวกเรานี่แหละใครจะทำไม สงครามสีไม่มีจบ เพราะอะไรเพราะเสื้อแดงมันโง่ แต่ถ้าเป็นควายเขาไม่ไถนาหรอก ไปทำลูกชิ้นหมดแล้ว และผมถามว่าคุณทักษิณคุณทำแบบนั้นน่ะ ไปร้องเพลงพาหัวคะแนนไปร้องเพลงในศูนย์อพยพ ให้พาคุณทำ พอทำเสร็จปุ๊บ เชื่อผมไหม เลขาวุ้นเซนมันจ้องตลอดมันก๊อปหมดแล้วว่าทักษิณไปร้องเพลงอยู่ตรงไหน ในศูนย์อพยพไหน อยากจะบอกว่ามันล็อกเป้ายิงเมื่อไหร่ก็ได้ตาย ไม่รู้เลยว่าไอ้คนอย่างไอ้ฮุนเซนน่ะมันไม่มีจรรยาบรรณสำนึก มันไม่ได้มีความเป็นคน มันเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ไอ้ทักษิณทำทีไปเอ้ยไปร้องเพลง Happy Birthday Birthday ในศูนย์อพยพ นี่เป็นมาจบมาด็อกเตอร์ภาษาอะไรแบบนี้ ด็อกเตอร์ปัญญาอ่อนบ้าๆ ทำทีเป็นแจกเงินรวยนะ ถ้าคุณจะบริจาคให้ศูนย์อพยพก็บริจาคมาที่ใช่ไหมล่ะ อย่างทักษิณบริจาคไปเลย83 ล้านเศษ คนก็จะตบมือให้ อันนี้ไปแจกเฉพาะหัวคะแนนตัวเอง เลว พฤติกรรมที่เลวมากแย่มากเป็นการแบ่งแยกประชาชนด้วย ใช่ไหมพี่น้องว่า คุณนี่แหละแบ่งแยกประชาชน เขากำลังจะลืมเสื้อแดง เพราะไอ้บ้าทักษิณโผล่มาเสื้อแดงเกิดอีกแล้ว ลูกสาวก็เหมือนกัน สงสัยมันเตรียมกันกับพ่อมัน ลูกสาวไปสุรินทร์ ไปศูนย์อพยพเหมือนกัน ไม่บริจาคสักบาทเดียว ไอ้นั่งรถก็นั่งรถเราพวกเรา ขับน้ำมันเราจ่าย นั่งเครื่องพวกเราก็เป็นคนจ่าย แล้วไปกินข้าวที่ศูนย์อพยพอีกต่างหาก ปากบอกว่ารวย 14,000 ล้าน ก็บริจาคสัก 20,000 ก็ยังได้ทำไมไม่บริจาค เอ้ยพวกนี้ขี้เหนียวทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ สาธุใครยังเรียกพรรคเพื่อไทยก็ให้จน80ชาติเกิดมาก็จนอีก เอ้ยมันเกินไปจริงๆนะ และอีกอันหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษกำลังจะมีการ เลือกตั้ง เพราะว่าสสเก่าตายก็พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ ตอนนี้มีสมัครแข่งกันอยู่2 คน 1พรรคเพื่อไทย2พรรคภูมิใจไทย ปรากฏว่า เขตพื้นที่อำเภอขุนหาญกับอำเภอภูสิงห์ ตอนนี้ราษฎรนะครับ เขาก็กลัวตาย ย้ายไปอยู่ต่างอำเภอย้ายไปอยู่ไกลๆ บ้านแต่ละหลังนี่เหลือแต่พ่อบ้านอยู่คนเดียว นอนเฝ้าหมู กับฉางข้าว ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นปิดหมดแล้ว แทนที่กกต.มันจะบอกว่าเรื่องการเลือกตั้งให้ยุติไว้ก่อน มันไม่มีสสคนเดียวมันไม่ตายหรอกประเทศไทยนะ แต่ก็ไม่ แล้วก็ไปแต่งตั้งนายพงนายอำเภอเป็นกรรมการเลือกตั้งทำหน้าที่เป็นกกต.ผมว่าบ้านเราดิมันเกินไปหรอมั้งเนี่ย มันเกินไปหรอมั้ง โอ้แปลกมาก มีอีกอันหนึ่งนะพูดแล้วพี่น้องจะขึ้นกันแล้วกัน ไอ้จักรภพ ไอ้เพ่นแขใช่ไหม สมัยก่อนมันก็ไปอยู่กับฮุนเซนนั่นแหละ วันนั้นไปออกรายการข่าวใช่ไหมล่ะ พิธีกรเขาถามไปถามมาถามมาถามไป จักรภพบอกว่า ในฐานะก็เป็นรองเลขาธิการนะไม่ใช่ รู้สึกเป็นรองเลขาธิการสำนักนายกกันแหละ ภาษาเราคือเลขานายกกันแหละ จักรภพเลยบอกว่า จนปัจจุบันนี่ รัฐบาลยังไม่รู้เลยว่าฮุนเซนมันต้องการอะไร เฮ้ยพูดหน้าตบปากนะ กินเงินเดือนเรานั่นน่ะ ไอ้จักรภพเพ็ญแขทำงานอยู่ตรงนี้ มันบอกว่า รัฐบาลยังไม่รู้เลยว่าเขมรต้องการอะไร โอ้ประเทศไทย พี่น้องทั้งประเทศเขาก็รู้ว่า ไอ้ตัวปัญหาเนี่ย มีรัฐบาลพ่อลูกสองประเทศนี่แหละ เขมรกับฮุนเซนกับลูกมัน ประเทศไทยกับอุ้งอิงกับพ่อมัน ถ้าไม่มีสี่ตัวนี่ทหารเขาก็ไม่ตาย ประชาชนก็ไม่ตาย บ้านคุณยายก็ไม่โดนปืนใหญ่ยิง ทุกอย่างสงบสุข คนเขมรมันก็มาขายส้มตำทำงานโรงงานรวยกลับไปเป็นเถ้าแก่ บางคนก็เป็นลูกสะใภ้ ประเทศไทย ราษฎรเขาก็ดีกันนะ ไอ้พอมนุษย์ยักษ์สองประเทศเข้ามานี่ โอ้มากินตับกินไตชาวบ้าน ไอ้ฮุนเซนก็ขู่อยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่มันจะแฉก็ไม่รู้ แต่มันแฉมาครั้งหนึ่งคือทักษิณสะเทือนนะ มันบอกว่าไอ้ลูกหลานทักษิณนะผู้หญิง เป็นสสเก่า อยู่เชียงใหม่ เอาเงินไปฝากที่ ไว้กับฮุนเซน 27,700 ล้าน หลับตาแค่นี้เราก็รู้แหละเป็นใครก็หลานทักษิณ ไอ้ผู้หญิงสสก็ได้เป็นลูกใครก็ลูกเจ๊แดง แดงเมียใคร ก็เมียนายกชื่ออะไรนะ ไอ้สมใจ ไม่เคยได้นั่งเก้าอี้เลย น่าจะเป็นนายกคนเดียวในโลกที่ไม่ได้นั่งเก้าอี้นายกเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในโลกนี้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะผู้ชายน่ะ ทำไมต้องไปเอา หลาน ฮุนเซนมาเป็นลูกเขย เสียชื่อคนปากใต้หมด มันขี้เหร่นะณวันนี้การที่ฮุนเซนบอกว่า เอาทองไปฝากไว้กับเขา 27,700 ล้านน่ะท่านเชื่อไหมเชื่อ ถ้าไม่จริงทักษิณมันโวยแล้ว ทักษิณไปพูดสักคำเดียวใช่ไหม มีแต่พวกเราที่บอกว่าฮุนเซนไม่ต้องเห่าต้องหอนหรอกเอาไปเลย ไม่ใช่เงินพวกเราเพราะเงินเรานั่นแหละมันโกง ใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นเงินน้ำพักน้ำแพงทำมาค้าขายน่ะ เขาไม่จำเป็นจะต้องไปฝากเขมรหรอก ฝากธนาคารธกส.ก็ได้ออมสินก็ได้กรุงเทพก็ได้กรุงไทยก็ได้ ทำไมต้องหอบไปฝากที่โน่นล่ะ อ่ะพูดก็พูดเถอะ ใจผมนะ ผมไม่เชื่อว่าเงินหลานทักษิณหรอก มันก็เงินทักษิณนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ไอเด็กเมื่อวานซืนมันจะมีเงิน20,000 ล้านได้ยังไง มันค้าขายอะไรที่เชียงใหม่น่ะ ขนาด ศูนย์การค้าก็ยังเจ๊งเลยประกาศขายอยู่เลย มันจะรวยจากคนเดียวได้ยังไง นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฮุนเซนกับทักษิณทะเลาะกัน แต่ทะเลาะเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือผมไปสืบมา ค้นมาด้วย ปรากฏว่า ทักษิณไปรับปากฮุนเซน บอกว่าทรัพยากรใต้ทะเลใต้เกาะกูดแบ่งเอาไปเลยคนละครึ่งพี่น้องก็ได้ยินใช่ไหม ทักษิณมันพูดปากสว่างใส่ทีวีเลย ฮุนเซนมันก็ว่าเอ้ยพูดใส่ทีวีอย่างนี้ก็ต้องเชื่อถือได้สิ ฮุนเซนมันก็เลยไปรับเงิน บริษัทขุดเจาะน้ำมัน สัญชาติฝรั่งเศส รับเงินมา 160,000 ล้านบาท มันไม่ได้น้อยนะ 160,000 ล้านบาท พอประเทศ ฝรั่งเศสเขาจะมาขุดเจาะ เอ้า ขุดไม่ได้ทำไมขุดไม่ได้แม่ทัพเรือไม่ให้ ไม่ใช่แม่ทัพเรือไม่ให้หรอก คนที่ไม่ให้ก็คือพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ พอเราไม่ให้แม่ทัพเรือก็ตามใจประชาชนสิเพราะข้าพเจ้าทำตามประชาชนเอาตบมือแม่ทัพเรืออีกที ไม่ให้ แม่ทัพเรือบอกว่าใครจะสั่งอะไรก็ตาม ข้าพเจ้าและกองทัพเรือของข้าพเจ้า จะทำตามพระบรมราชโองการของรัชกาลรัชกาลที่9แต่เพียงพระองค์เดียว จบเลย ก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนมันเอาเงินไปทำอะไร มันก็คงหาเงินให้เขาไม่ครบนั่นแหละ มันจะทำยังไงทีนี้มันก็เปิดศึกสิ ผมเชื่อว่าการเปิดศึกยิงทหารเที่ยวนี้ยิงประชาชนเที่ยวนี้ มันต้องคุยกันก่อน มันต้องรู้เห็นเป็นใจกัน มันสร้างละคร ถ้าฝรั่งเศสจะได้เอาเงิน มันก็บอกว่าไปเอาได้ยังไงกำลังรบกันอยู่นี่160,000 ล้านมันก็เลยไม่จ่ายเลย สังเกตไหมตอนมาลบเรานี่ มันปากไม่ดีจริงๆนะ มันเกิดชาติหน้ากรุณาอย่าเอาปากมาด้วยแต่ไอ้ฮุนเซน สองคำมันก็บอกว่าทหารไทยลุกล้ำดินแดนใช่ไหม สามคำก็บอกว่าทหารไทยเอาปืนไปยิงมัน แต่มีนักข่าวประเทศหนึ่งนะ เขาวิเคราะห์แบบสุดยอดมากเลย ผมพูดแล้วค่อยตบมือให้เขา มีสำนักข่าวประเทศเกาหลีใต้ เขาบอกว่าดูไม่ยากเลยว่าใครยิงก่อนยิงหลัง วันวอเวลานอ โรงเรียนต่างๆ ในประเทศกัมพูชา ฮุนเซนสั่งหยุดโรงเรียนปิดหมดเลย แต่ประเทศไทยไม่สั่งปิด เกาหลีใต้ก็บอกว่าที่ฮุนเซนปิดโรงเรียนก็แสดงว่ามันสั่งให้ทหารเขมรตีทหารไทย ทหารไทยจะไปรู้อีหนุ่ยเนี่ยแล้วว่าถ้ารู้ว่าเขาจะตีหรือไทยจะตีเขามันก็ต้องอยู่โรงเรียนก่อนใช่ไหมล่ะ พระก็ยังบิณฑบาตเด็กก็ยังไปโรงเรียน เกาหลีใต้ว่าสรุปสตพ พิสูจน์แล้ว ประเทศไทยไม่ได้ยิงก่อน แต่ประเทศไทยยิงสวน อาตบมือทหารไทย แต่มันก็มีเสียงหนึ่งนะไอ้เสียงไอ้จักรภพเพ็ญแขนี่ มันน่าตบหัวจริงๆน่าตบปากเนี่ย มันบอกว่า F-16 ไปถล่มเขาก่อนเฮ้ยพูดแบบหมาน่ะ มันบอกว่าวันนั้นยิงไปถล่มสองรอบ จะกี่รอบเราไม่ได้สนใจผมนี่บ่นน้อยใจอยู่ ผมบอกว่าทหารอากาศไปไหนทำไมไม่ทิ้งระเบิด ไปมัวทำอะไรอยู่ตื่นสายเหรอ ผมคิดในใจ ทีหลังผมเพิ่งทราบ เขาเฉลยมาบอกว่าปล่อยให้เขายิงก่อนเราจะได้จับที่จุดได้ ว่ามันยิงอย่างตรงไหน แล้วก็เจ็บรวบยอดเลย เราก็ไม่ได้เป็นทหารป่าอยู่หรอกแต่ไม่ได้ขับเครื่องบิน ก็เลยดูไม่ออก เอาล่ะทีนี้ หลายคนไปวิจารณ์ว่าปืน21ลำกล้องนะ ยิงไปสเปสปะ พี่น้องครับ ขึ้นชื่อว่าปืนทุกปืนนะ มันต้องมีศูนย์หน้าศูนย์หลัง ปืนบางอย่างยิงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ปืนบางอย่างยิงด้วยระบบเลเซอร์ แต่ปืนสมัยใหม่นี่ ยกตัวอย่างอย่างทหารอากาศไม่ขาดรักนี่ เขารู้ล่วงหน้าแล้วก่อนที่จะขึ้นไปบนเครื่องบินว่าจะไปถล่มที่ไหน ไปถึงปุ๊บอ้าวกดปุ๊บ กดแล้วมันพุ่งไปหาเองมันดูกันเอง ไม่รอด ระเบิด สมัยผมเป็นคอมมิวนิสต์ก็ทหารไทยนี่แหละ ท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคเน เคยมาขึ้นเวทีเรานี่แหละ เอาระเบิดไปทิ้งใส่ผมน่ะ แต่มันก็กลัวเหมือนกันนะ เสียงมันดังมาก แต่มันไม่มีไฟเหมือนสมัยนี้ แต่ทหารไทยไม่รู้ทำยังไงระเบิดตูมปุ๊บ ยิ่งกว่าภูเขาไฟระเบิดอ่ะ สูงเท่ากับตึก100 เมตร100 ชั้นน่ะ รัศมี50 เมตรตายหมดแล้วไม่เหลือหรอกครับ เอาละเราก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่อยากจะบอกว่า ไอ้ปืนหลายลำกล้องน่ะ นักข่าวบางคนไปตีความว่ามันไม่มีความแม่นยำมันสเปสปะ ไม่สเปสปะครับเจตนาที่จะยิงโรงพยาบาล สากลเขา ห้ามเด็ดขาด แค่สะพายกระเป๋าเครื่องหมายบวกก็ไม่ยิงแล้ว แต่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันโจร ลูกมันก็โจร ไอ้ทักษิณก็โจร แทนที่มันจะบอกเอ้ยฮุนเซนหยุดนะ วันนี้เจอทักษิณบอกฮุนเซนหรือยัง ไม่เคย ทำทีเป็นทะเลาะกัน เบื้องหลังมันไม่ได้ทะเลาะกัน มันกำลังเล่นละคร ฮุนเซนสั่งให้ยิงค่ายทหาร สั่งให้ยิงหมู่บ้าน ราษฎรนะครับ นักข่าวบางคนไม่รู้ทันก็บอกว่า ไอ้ปืนชนิดนี้น่ะมัน อะไรนะ มันกำหนดทิศทางไม่แม่นไม่เก่ง ไอ้เรื่องคอมพิวเตอร์ทหารเขมรมันก็เก่งเหมือนเรานี่แหละเก่งกว่าพวกเราด้วย เรามันเกิดที่หลังคอมพิวเตอร์เราเกิดก่อน สรุปคือ ประชาชนที่ตาย ด้วยเจตนาของเผด็จการฮุนเซน จริงๆ เอาแต่มาวันนี้ ก็อยากฝากผู้ว่า ถามว่าผู้ว่าจังหวัดไหนบ้าง ทำไปทำมามันลามไปถึงยโสธรด้วยนะ ตอนนี้เป็นข่าวของนายทหารภาคที่2เขาบอกว่า กำลังเฝ้าระวัง ฮุนเซนมันมีอาวุธเด็ดขาดของมัน ลำกล้องยาวมาก ยิงได้ถึง130 กิโล ไอ้130 กิโลมีจังหวัดไหนบ้างจังหวัดอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช ร้อยเอ็ด มหาสารคาม แล้วก็ยโสธรบ้านผมด้วย ไอ้กรุงเทพจะประมาทมันมาแน่ ถ้ามันไม่ตายมันมาแน่ มันไม่บอกหรอกมาเมื่อไหร่ และปืนพวกนี้ ที่ฝากถึงท่านผู้ว่าราชการทั่วทุกจังหวัดที่เอ่ยมานี่ ผมว่าการทำศูนย์อพยพนะ ก็กรุณาเอาพี่น้องประชาชนนะ ถ้าจะทำอพยพนะก็กรุณาอพยพไปนอกเหนือที่อื่นเถอะ ไปอยู่ลำปางนน ไปอยู่ขอนแก่นนน อย่าให้ ต้องหนีวิถีกระสุนที่ อย่าไปทำแบบบ้าๆบอๆเอาพี่น้องไปไว้ที่เขากระโดงนะ เดี๋ยวนี้ไปอยู่เขากระโดงหมื่นกว่าคน อยู่ในวิถีกระสุนเลย ถ้ามันตกใส่สนามฟุตบอลน่ะ มันไม่ได้ตายถึงหมื่นคนหรอกแต่อย่างน้อยก็ 3,000 คนหรอกไป ใช่ไหมล่ะไปนอนแออัดอยู่เป็นหมื่น เป็นแนวคิดที่โง่มากไอ้คนที่คิดว่าเอาไป คือถ้าเอาไปอยู่ที่สนามฟุตบอลเขากระโดงสัก200 คนผมไม่ได้ว่า ฮุนเซนเนี่ยมันคือเผด็จการมันต้องการฆ่าคน แล้วบังเอิญเขากระโดงน่ะติดกับค่ายทหารด้วยนะ แน่นอนกฎสากลยิงค่ายทหารไม่เป็นไร เพราะทหารเนี่ยเขาเผื่อมาแล้ว ใครเป็นทหารนี่ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งนี่ตาย เพราะฉะนั้นค่ายทหารเนี่ยมันเล็งแน่นอน มันก็จะบอกว่าเจตนายิงไปที่ค่ายทหารบุรีรัมย์ แต่ปืนมัน สะดุดก็เลยไปโดน พี่น้องประชาชนเรียนหมื่นอยู่ที่เขากระโดง อันนี้พูดจริงๆนะพี่น้องว่าไหมล่ะ เพราะไอ้คนอย่าง ไอ้เจ้าเล่ห์ไอ้ฮุนเซนนี่มันไม่มีสามัญสำนึกมันต้องการฆ่าคน ที่มันทำตอนนี้ก็อย่าบอกว่ามันอยากได้น้ำมันใต้เกาะกูด เอาใต้เกาะกูดทำไมไม่เอาเกาะกูดมันเอาไม่ได้ มันก็ต้องเอาตอนหลักกิโลแรกก่อน ที่สามเหลี่ยมมรกต เอาปราสาทของพระวิหารตาควายตาเบญทมเอาปราสาทก่อนณวันนี้มันต้องการให้ยึดถือแผนที่อัตราส่วน1 ต่อ 200,000 ถ้า1 ต่อ 200,000 เมื่อไหร่ เกาะกูดเป็นของเขมรทันทีเลย ลอยแล้วล่องไปเลย ตอนนี้รัฐบาลไทย ไอ้อ้วนขี้ข้าทักษิณมันก็อยากจะให้ เขมร และก็อยากให้ไทยยอมรับ ปักปันเขตแดนในอัตรา1 ต่อ 200,000 มันคิดแค่นั้นเองนะ ไม่ได้คิดอย่างอื่น แต่ บุญบารมีเนาะ พี่น้องก็ใส่ชุดเหลืองมาวันนี้ ผมน่ะผมสันนิษฐานแล้ว ผมบอกว่ายังไง ไม่ได้จัดหรอก ปรากฏว่า ตอนนี้ ที่เราพึ่งได้นะ พูดตรงไปตรงมา เราพึ่งในหลวง ไม่ว่าจะเป็นครัวพระราชทาน จิตอาสา 904 ให้บาดเจ็บพระองค์ ถือว่าเป็นคนไข้ ในการอุปละของพระองค์ แม้แต่พิธีศพที่สูญเสีย ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเอากล่าวด้วย สาธุ วันนี้ พี่น้องเราอยู่ด้วยบารมีของในหลวง ในหลวงเท่านั้นที่เป็น ที่พึ่งหลัก ที่พึ่งสุดท้าย รองลงมาก็คือทหารหาญของเราใช่ไหม และที่น่ารักมากก็คือพี่น้องประชาชนช่วยกัน แล้วก็ขอบคุณมากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขยันขันแข็งมากตบมือให้เขาหน่อยคนเหล่านี้ ก็อยากให้ผบ.ทบ.ก็อย่าลืมล่ะ ใครก็ตามที่เป็นข้าราชการ ก็ให้สองขั้นหมดรวดหน้าเลย ให้วันทวีคูณด้วย เพราะอยู่ในเขตภาวะสงคราม และที่สำคัญ เสร็จงานเมื่อไหร่ก็กรุณาหานายกใหม่ให้พวกเราด้วย ดีไหม มันดีตรงนั้นแหละสุดท้าย ถ้าเรายอมตาม ที่เจ้าอ้วนไปเจรจาวันนี้นะ บอกว่าเที่ยงคืนนี้ ทุกคนให้อยู่เฉยๆให้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนพี่น้องครับ ตอนนี้เขมรบุกเข้ามาในดินแดนไทย8 จุด ถ้าหยุดยิงเราก็เสียที่ดินฟรีสิ ใช่ไหมล่ะ มัน8 จุด มันบุกเข้ามาในไทย เรายานไว้อยู่3 จุด 3 จุดถือว่าเสมอตัว แต่8 จุดถ้าหยุดยิง มันก็ยึดเฉยเลยสิ ไอ้ฮุนเซนมันก็บอกว่าก็กรรมการเป็นคนบอกหยุดก็หยุดหยุดแล้วมันก็ยึดสิ ใช่ไหมล่ะ แม้แต่พี่น้องเราก็ยังไม่ยอม พี่น้องเราจับเขมร ฐานเอาปืนใหญ่ยิงไปใส่บ้านเขาถึง10 คนตบมือให้พี่น้องลาวด้วย ตอนนี้ผมไปด้วยกับทหารนะไหนๆก็ไหนๆก็จัดการมันทีเถอะ ตอนนี้ยิงรถถังมันไม่ได้ ยิงอะไรมันไม่ได้ ไอ้บอลต่างๆนะมีทั้งหมด163บอล เมื่อวานยิงไปแล้ว1บอล เหลือ162ยิงมันทิ้งเถอะ มันเป็นแหล่งสูบเงินสูบทองประชาชนไทย พี่น้องว่าดีไหม ดีศาสนาพุทธจะได้สูงขึ้นทุกศาสนาจะได้สูงขึ้น อ้าวหมดเวลา มีกำลังใจนะ ไม่ต้องกลัวมาหรอกที่พูดมาน่ะ แต่ก็ฝากท่านผู้ว่าอย่าไปตั้งศูนย์อพยพคนเยอะๆไม่อย่าออกจากศรีสะเกษสุรินทร์ก็ให้ไปอยู่ตามวัด วัดละ200คน ถ้าอย่าไปรวมกัน เป็น 400-500 เมื่อไหร่มันจะเป็นอาวุธ ที่รองกระสุนของไอ้ฮุนเซนมัน ขอบพระคุณสวัสดีครับ